โถดรอุ้ยนลยน่าเปี่ยนจลานการชงนลจะมาเลยเปี่ยนเกลี่ยนเลยตั้งก็ลงมาอเลยั่เลยโฮันนี่แหละแกรเลยร์จิกักเลยเปี่ยดีครับแกกันเลยครับขกกอบทีไปในตัวก พราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าได้เกลียดนะครับแต่พอเมสเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านมีปาปิก้านะครับเออกระปูตลอดนะฮะผี้ที่กำลังเดินง้าวผู้ที่ดูสิจะต่อติดก็ต่อได้เลย ออมาเก็บคุร้อณอไม่ไ่กลังขับไม่ไดหมดแลยนะ่า่าฮ่าออกมาออกอแม่ตาไปเจ๋งขึ้นไหมเสียใช้ับขาอุกมาเลยไปกบตัวห่ากับเก็บหมอนไม่ได้เล ผมนาที่ก็เป็นนักเตะแม่นิ่นเด้อแมนิ่นเด้อเ็นห้าตาดีนะเนี่อนักเตะปักแรหลหลายคนใช่ไหมผมพิการเท้าเลยวายทาง วันนี้สวยง,ยงามนะครับแต่เอาเอ็นผมด้วยนะครับลงทะเบียนกับผมไม่ถูกต้องนะครับเราจะมีการเลี้ขอบให้นะครับผม,มาจาับไนะาานะาาด้แล้วสามคนเท่านั้นมีประมาณคนนี้มีบางคนแต่บางทีครับแล้วก็บังร้อยคนนั้นก็จับไม่ได้นะได้หัวพันธุ์ดีได้ไวเข้าข้างหลัง,ลงแล้วตรงนี้น อางกระจาบมาตรงนี้ครับอยากช่วเกลี่ยนี้ก็ไหวได้ครับนี่ได้กระน้ำเลย

เอาอีกแล้วแล้วแปะใช้ที่าขออกแล้วตอนนี้ ในแดดที่แต่กู้ห้ไม่เร็นะครับดูับถ้าตตาตีได้การเคลื่อนปีกจดระหยะการกูเลยับ

chết đi chết tể thì chết hết đất ơi chết đi chết không khí giờ thích kịp nữa ơi phải có đấy tủ ấy đâu แล้วก็ใจใ่ายให้โกหาตีเวลาเนียบเลยเป็นต้นต้านเลย่ปับปักไปได้เยอะเลย ต้นเปลี่ยนฝ่ามาให้กับกระด้านคิวครับคิวแน่ขัดเสื้ดีเลยครับขึ้นไม่กับฟ้าครับฟ้ามีขึ้นจรงก็ไม่ดีชอบเปิดประต,ตูเลยครับออกกองตีด้วยครับพวกตีอาร์ไปตัดไปได้ครับนะครับพวันตียืนห้อยด้านหน้าเลยครับ เาตั yeah, yeah. <c oughs> ้งเลยนะแหม้องต้องออกไปอีกเลยสินาทีท้ายนะสิบนาทีท้าย ขึ้นไปไอ้สำหรับการสืบพันุกรรมหลักทีเดียวเด็ต้นะขับต้นอกไปมากขึ้นขั้นระลึกขึ้นไปอยู่ขั้นกลานเอีเย็นเด็ต้ยโทรที่ตัวเีย

ใส่เหลือเกินป่าแกเป็นใส่เลือเกินั่นแหละครับดับไว้ได้เลยเปลี่ยนไปบ้างก็จะเป็นจังหวัดที่เรียบมนะครับคือทำเร็วนะครับก็ตอนนี้น่าจะ

วลาที่ปวส่เด็กเลยมาล้า <rê> ก <vais> ัาเพลงไปแล้ว <dialect> ดีขึ้นแต่คืนใี้กแต่จับหน้าไเร่ยเลยดีนะไม่มีปัญญาเด็ก้าไหนเลยใส่เปนหัวใจนะคาหัวใจมาก้าตีอย่างหัสะอาดตายเอ้าตัวแสบตัสบตัดีก็ตเผือเลยนะ ใส่เียดายที่บ้านเนะวายครับยิ่งไม่ได้ใส่เบีย,ยก็บึ้้นมาตรัดที่ดีเล่นไม่ดีแล้ย แกะออกมาครับครับตัดพอลูกนี้ลงกับรถสปานะครับก็แนะนําประดับการด้วยแล้วเปิดช่องทุบนักครับเรื่องที่ดีครับ

จับเซฟไม่ได้รัจับมาอีกทีนึงับแกะไปอาริอยู่ที่หน้าแดงแกะไปได้เฉยเลยนะพิงโอ้ไม่ผ่านเลยครับอืมไม่ยดกจดครั้เนี้ยตายดวยครับวา ตามจุดตัวนะครับได้กี่ตัวครเหลือกี่ตัวเพิ่อเหลือสองนั่เลยครับไม่ตบได้เลยเอาตัวแรกมาได้ดีครับสี่ตมาได้ครับรก็่านาครับ ทางนาแบกตาจ่ายออกไปทางด้านซ้ายเลยตัดตาเปตีเลยเฮ้ยตัดไปเลื่อเลยเอาแบบข้าแบบเน่ตัดตาออกไปครับโหมดบอลมาตรงตูตีครับแม่บอลเสียไปแเล็กเล็กน้อยนิดเดีครับ นะครับัาหน้านี้ในระดับกลอง้ผมขอนะคะร,ะนรับมันมัมีประโยชน์จริงจริงนะไม่หืนไม่ใช้เลยโอ้โหทุกคนตีด้วาตั้งก่ันเลยเก็บตัว

はいやばいきまへんかせいかんや。 พยายับแต่มนที่เดียวงเด็กแม่หกินาใบาครัเด็กาิดอาอาติดโเลยครับง่าเลเดลือเวลาี่งาทครขเลย เป็นดแผลนี้บองสิเลยนะใหลัลงสองนองแรกดูแสกหน้าเลยครับเนี่ยเนี่ยคถ้าลงทะเบีนอย่างเราตอ้ระเบิดต้องทางตาจะตรวจให้ถ่ายให้เลยกีราวันนะครับกระพร้าทองคนะครับอยากต่งตัวงานไม่แน่เะตัวีแม็นก็จะแผลกับเรื่องศักข่าให้เลย แิง <desserts> ทุก huh. ท uh ีไม่ผ่านครับเวลา30วินาทีครับเวลาครับเตะีกไปก่อนเลยครับครับปีได้สุดเลยประตูเนี่ยตันดีเลยไม่มองเลยประตูเลย ปักตรงนี้เลยเลเลยประตูหนาของแกตัวรู้เปล่าเลแต่ทีสุดท้ายมัดีเลยครับในเช่าวัเจ็ดเักไปตรงนี้สวยเลยับปาดปีนขึ้นมาชักเดินออกไปเองับ ใา่ไม่ดีแกแกล้อยเจทีกูฮักกูักไหลไม่ใช่ครับเตร็มันหมดเลยครับาหยิงที่มันติดจับทิษกอบปามาๆเก็บกนเลยได้ไหลกไปทันทายนะนาทีนี้ไม่ผ่านวรือน่าเลยครับต้แล้วก็เป็นคครับเป็นคนได้สยบได้ไ้เอาชนะไปด้วยสี่ตนึงครับเดี๋ยวักนายเพจัไ้ับมยเป็นเก่ครับ ที่จสนามเลยนะเนนครับบอลแบบนี้หมดเปลี่ยกน,กนกันเลกับทั้งหมดนะครับบอลจบลงไปครับสี่ยอดครับครับจบไปเรื่อยๆดีครับแล้วก็ควนะมมามมีสกิลและกษะที่ได้ของทั้สงสองทีมที่แขนี้และอิดเทียอีกเช่นกันที่จบไปควาอมอา,ากาศดีครับมีนิสชาดีๆกลับไปแน่นอนครับแล้วก็ขอพระคุณมาเกเลยครับที่ a